ตอนเด็กเป็นเด็กที่เกเรชอบต่อต้านสังคมทำทุกอย่างต้องการเท่ถ้าเรียนเหมือนคนอื่นมันก็ไม่เท่เพราะนั้นเราก็เลยไม่เรียนดีกว่าสอบตกทุกตัว ก็ยังไม่พอไปแสวงหาความเท่เริ่มที่จะสูบบุหรี่ดื่มเหล้าชวนกันไปผับไปเธคไปนั่ง drink เอาเงินค่าเทอมไปเล่นพนันฟุตบอลหรือเข้าบ่อนไปที่สนามม้าโดดเรียนไปแทงสนุกโดดเรียนไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าคือทำไปอย่างนี้มาตลอดแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เสียใจถึงขนาดว่าพ่อแม่ก็ร้องไห้เลย ไปเที่ยวกลางคืนดื่มเหล้าบางทีก็ขับรถด้วยเพื่อนๆก็มีประสบอุบัติเหตุเราเริ่มมันมองตัวเองว่าอย่างนี้มันมีความสุขจริงเหรอมันมาจบที่เสียเงินมันมาจบที่อ้วกมันมาจบที่สุขภาพเสื่อมโทรมพ่อแม่ทุกข์ใจอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะถ้าความสุขแท้จริงเราทำแล้วทุกคนรอบข้างก็ต้องมีความสุขเหมือนเราสิ เราก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้มาฝึกสมาธิและมีโอกาสได้มาที่วัดพระธรรมกายร่วมพิธีในภาคบ่ายก็เลยนั่งสมาธิพอนั่งไปเนี่ยก็ได้พบความสุขเห็นความสว่างที่กลางกายแล้วมันมีความสุขมากๆเลยตอนนั้นเนี่ยรำพึงออกมาว่าสุขจังเลยสุขจังเลยที่เราเคยไปเมาไปเละเทะมาเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง เลยทำให้เราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลิกทันทีเพื่อนๆตกใจหมดทุกคนเลยเลิกบุหรี่หักดิบทันทีเลยเหล้าที่เคยดื่มเลิกหมดการพนันเลิกเล่นเด็ดขาดตั้งแต่วันนั้นการเที่ยวกลางคืนก็เลิกไปเลยเพราะว่านั่งสมาธิดีกว่ามีความสุขมากกว่าตั้งแต่นั้นมาก็เลยเอาสมาธิมาใช้ในการเรียนแล้วก็สามารถที่เข้ามหาวิทยาลัยได้ขณะที่เราใฝ่ฝันแล้วการเรียนเราก็ดีขึ้นคือพลิกชีวิตเลย เราก็เริ่มศึกษาธรรมะของหลวงพ่ออย่างต่อเนื่องแล้วก็เอามาใช้จริงที่หลวงพ่อสอนว่าเช้าใดไม่ทำทานก็ไม่ทานข้าววันใดยังไม่ถือศีลก็ไม่ออกจากบ้านวันไหนยังไม่นั่งสมาธิเราก็ไม่นอนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบุญที่เราทำไว้เนี่ยก็มาเกื้อกูลเราอีกทำให้เราได้งานดีครับในยุคนั้นเนี่ยเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วส่วนใหญ่ทำงานเขาจะสตาร์ทกันที่หลักพันแต่ของผมเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นถ้ารวมสวัสดิการต่างๆจะเฉียดแสนเลย แล้วพอเราทำธุรกิจคือเริ่มต้นจากศูนย์เลยเราก็ไปซื้อด้ายมาแล้วมาพันๆทำเป็นตุ๊กตาเขาเรียกว่าตุ๊กตาวูดูช่วงนั้นต้องยอมรับว่าเป็นช่วงที่มุ่งมั่นในการทำงานและห่างบุญไปเราก็ไปออกตะเวนไปตลาดนั้นตลาดนี้ประหยัดต้นทุนขึ้นรถเมล์ร้อนๆยอมหิวไปขึ้นเหนือล่องใต้ไปสิงตามบ้านเพื่อนคือเหนื่อยสุดๆลำบากสุดๆแต่ปรากฏว่าเฮ้ยไปขายที่ไหนไม่มีใครซื้อ เราก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตุ๊กตาก็สวยนะออกแบบก็ดีทำไมไม่มีใครซื้อเลยงงมากเลยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพอเรามารู้อ๋อเราขาดบุญนี่เองเราทำทุกอย่างเต็มที่เราลืมไปวัดเราลืมไปเติมบุญเราลืมไปนั่งสมาธิทีนี้พอเรารู้ตัวปุ๊บเราเลยกลับตัวใหม่ไปวัดปฏิบัติธรรมไม่ขาดอาทิตย์ต้นเดือนสวดมนต์นั่งสมาธิกลับมาอยู่ในบุญและอธิษฐานจิตพออยู่ในบุญปุ๊บสิ่งที่อัศจรรย์ก็เกิดขึ้นทันที จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาปรากฏว่าหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ติดต่อมาขอให้เราไปออกหนังสือพิมพ์ในคอลัมน์ชื่อว่าช่องทางทำกิจพอนัดสัมภาษณ์ปุ๊บแล้วก็มีทีวีติดต่อเข้ามาสินค้าได้ไปออกในรายการหลังจากนั้นมาเชื่อไหมฮะพอเรากลับมาอยู่ในบุญคนมาซื้อของเราแบบมากมายเลยคือโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยจนรับไม่ทันต้องเสียบแบตตลอดเวลาแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำไม่ต้องรับโทรศัพท์รับออเดอร์ลูกค้าตามล่ามาซื้อของเราที่บ้านจนของหมดต้องสั่งทำเพิ่มจนขายดิบขายดีแล้วก็ตั้งราคาได้สูงลิ่วยิ่งทำให้เรามีเงินมากขึ้น และไม่พอฮะมีนักธุรกิจจากญี่ปุ่นถึงขนาดบินมาขอนัดเจอเราเพื่อมาทำสัญญาเพื่อให้เราผลิตสินค้าส่งต่อไปยังญี่ปุ่นด้วยโอ้โหอัศจรรย์มากๆเลยครับมันทำให้เรารู้เลยว่าอานุภาพบุญมีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพจริงๆถ้าเราทำเราก็ได้รับผลที่ดีจริงๆ การทำธุรกิจที่เมืองไทยเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่เรามองว่าคนอย่างเราเนี่ยน่าจะทำได้มากกว่านี้เราเลยเลือกที่จะเดินทางไปที่อเมริกาเพราะอยากจะทำธุรกิจให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นแล้วประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นแต่พอถึงเวลาไปเขาจริงๆโอ้โหอุปสรรคมากมายเลยแต่ด้วยความที่เรามีธรรมะที่เราได้ศึกษาจากหลวงพ่อในการที่เราปฏิบัติธรรมและการที่เราไปวัดอยู่สม่ำเสมอทำให้เรามีกำลังใจที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ เก่งอย่างเดียวไม่พอมันต้องเฮงด้วยสิ่งที่ทำตลอดมาคือขยันทำงานทุ่มเทสติปัญญาทุกอย่างอย่างเต็มที่แต่ขณะเดียวกันเราจะสร้างบุญคู่กันไปเสมอเลยเป็นทางคู่ขนานกันเสมอพอใจเราใสใจเราสบายอุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็เข้ามาแทรกมาในจิตใจเราไม่ได้เพราะบุญจะคอยส่งเสริมเราให้เราเจอคนดีไปเจอคู่ค้าที่ดีเจอลูกค้าที่ดีแล้วค่อยพัฒนาตัวเราเองเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยไปเจอธุรกิจเปลี่ยนชีวิตเราได้คือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับชิปปิ้งนะฮะคุณภาพชีวิตก็ดีมากๆเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างการงานการเงินทุกอย่างดีขึ้นหมด พระคุณของมหาปูชนียาจารย์คือพระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายมีคุณค่ากับมนุษยชาติจริงๆนะสิ่งที่หลวงพ่อทำเราเห็นประโยชน์มากๆเลยว่าหลวงพ่อทำไม่ได้ทำเพื่อตัวท่านเองเลยนะท่านทำเพื่อสังคมท่านทำเพื่อคนในโลกนี้จริงๆคนที่มาศึกษาธรรมะท่านไม่เคยแบ่งแยกเลยใครก็ตามไม่ว่าจะชาติไหนศาสนาไหนมาปฏิบัติธรรมแล้วก็จะได้รับสิ่งดีๆค้นพบความสุขของตัวเองกันทุกๆคนเลยและบุญนี่แหละคือเป็นเหตุแห่งความสุขความสำเร็จจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยพบสิ่งดีๆเหมือนอย่างที่ผมได้พบเจอด้วยตัวเองเลยฮะ